มานั่งใกล้ๆหัวหน้ามาแล้วนะหัวหน้าคนหล่อในตลาด
แสบตา
ตัวตึง ตัวตึงในตลาดเลย
แสบตา <laughs> ตึงบอก
วันนี้ไปยึดของใครมาอีกอะ
ไม่ได้ยึดไม่ได้ยึด
วันนี้ไม่ได้ยึด
แต่ข้างบนโทรลงมามีคนขึ้นไปร้องเรียน
มีคนขึ้นไปร้องเรียนว่า
อ่าบอกว่าท่อตันอย่างนั้นอย่างนี้
ท่อตัน
เอาขึ้นไปทำไมข้างบน
เออ
ผมอยู่ในห้องทำงานผมทั้งวัน
เออ
มาร้องเรียนผมนี่
เออ
อย่าขึ้นไปยุ่งกับคณะบริหารท่านนายกนายก
ใช่
งานผมงานเทศกิจ
ใช่
ปัญหาในตลาด มหาเทศกิจช่วยกันแก้ปัญหา
อืม
ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงอันนี้มันอย่างแล่นขึ้นข้างบนเข้าไปหาหัวหน้าจัดเก็บหัวหน้ากองคลัง เขาทำอะไรได้จัดเก็บรายได้เขาก็มีหน้าที่จัดเก็บรายได้เข้าเทศบาล
อืม อืม ใช่
งานเทศกิจจัดระเบียบคือพวกผม
ใช่ โอเคถูกต้อง
มาหาผมอะไรมันตัน
ครับ ไอ้ที่ยึดยึด
ท่อตัน
ไอ้ที่ยึดยึดเนี่ยเป็นการแสดงใช่ไหม ไม่ใช่ว่ายึดจริง
ยึดจริงถ้าคนทำผิดกฎระเบียบไม่ใช่ล้อเล่นเด้ออย่ามาว่าผ้มทำเล่นผมเอาจริง
ยึดจริง โอ เอาจริงเหมือนกัน
เออไม่ใช่แต่ที่ผมทำแล้วคืนนะคือให้ตักเตือนคุณ
โอ้
อ่าผมไม่ใช่ว่าผมจะล้อเล่นกับคุณใดผมเอาจริง
เอาจริงเหรอ
อันนี้ก็คือการนี่เรื่องท่อตันมาคุยกับผมมันตันก็ช่วยกัน พุ่งออกให้มันทะลุ
ใช่
มันก็จบปัญหาอันนี้วิ่งขึ้นไปหานาย ขึ้นไปทำไมท่านนายกหรือว่าคณะบริหารเขาคิด เงินระดับร้อยล้านสองร้อยล้านเพื่อมาพัฒนา ตลาดหรือตามหมู่บ้านมันไม่ใช่ว่าจะมารองรับแม้กระทั่งท่อตัน
โอเค
มันไม่ใช่ผมฝากไว้เลยไอ้คนที่ขึ้นไปข้างบนน่ะ
ครับ เข้าใจแล้ว
งานผมมาหาผม
ครับ